ตัดนะ
ยังไม่สุก
สุกแล้วกินได้แล้ว
นั่นแหละทำกิน แข็งนอกนุ่มใน
อืม
พอเราตัดไปแต่ว่า
เนี่ยโอ้ร้อยเรียนไปนี่ร้อยไปเรียนไปนี่ร้อยไปแล้วมันแรง
นี่นี่ ราคาเท่ากันปะ
ไม่นี่ร้อยเดียวนี่ร้อยยี่
อ๋อเอาเอาลูกนี้
อ่านี่สองโลนะ
สองร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เละนะ
ไม่เละรับรองเลยว่าไม่เละเพราะว่ามันไม่ใช่เรียนลนเรียนตัด
อยากได้ลูกนี้อยู่ ไอ้นี่นะถ้าเนื้อถ้าจะไม่ดีเท่าตัวนั้น
เนื้อมันก็ดีนั่นแหละ ดูมัน ตึงหมดเลย
นี่สามร้อยสามห้าหรอ
ค่ะ เอาไหมลดให้มั่ง
เอาเอานี่ดีกว่า
เอา เออเอาลดให้สิบห้าบาทเอาสามร้อยยี่นะ
โอเค ไม่ได้กินหมอนทองกินนี่ก็ได้
โอ้ยนี่อร่อยรับรองเลยว่าเหนียว ถ้ามีไข่ไม่ผิดหวัง
เมื่อกี้แฟนซื้อไปพวงมณีแล้ว
โอ้ยไม่มีเนื้อ
มัน
ที่บ้านก็มี
มันเล็กนะ
กินไม่ได้เลย
แต่บางคนเขาชอบไง
มันไม่มีเนื้อ มันไม่มีเนื้อแต่ถ้าจะมีอร่อยกว่า ชะนีไข่รับรองเลย